อย่าเพิ่งรีบร้อนไปพี่ใหญ่ของพวกเรานั้นอยู่ในกำมือของพวกนั้นพวกเราต้องหาวิธีช่วยพี่ใหญ่ออกมาก่อน พวกมันมีแค่ไม่กี่คนแล้วอย่าปล่อยพวกมันหนีไปได้แม้แต่คนเดียว น้องสองน้องสามไม่ต้องกังวลข้าสบายดี พี่ใหญ่ พวกนั้นปล่อยพี่มางั้นเหรอฮ่าฮ่าตอนนี้พวกเราไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วพวกเราสามารถทำลายพวกมันได้โดยตรงแล้วในตอนนี้ พวกเจ้าจะกำจัดพวกเขางั้นเหรอ ถูกต้องแล้วพวกที่กล้ามาท้าทายทหารรับจ้างฉลามเสือของพวกเราต้องตายกันทุกคน พี่ลองพูดถูกแล้ว พวกนั้นอาจจะสามารถเอาชนะคน 5,000 คนได้แต่ตอนนี้พวกนั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยผู้คนมากกว่า 40,000 คนอยู่ไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนพวกเขาก็ไม่มีทางหนีพ้นจากกองทัพของพวกเราได้แน่ เสือโคร่งเจ้าจะเลือกอะไร เจ้านั้นอยากตายมากใช่ไหมอ้า พี่ใหญ่ทำไมท่านถึงตีเจ้าเสือดำ เจ้าก็ด้วย ตาของพวกเจ้านั้นบอดหรือยังไงพวกเจ้านั้นคิดจะทำร้ายนายท่านของข้างั้นเหรอพวกเจ้าคงอยู่ในทะเลทรายมานานเจ้าจึงคิดว่าพวกเจ้านั้นคือที่หนึ่งในโลกจริงๆใช่ไหมผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเป็นถึงเทพสงคราม4 คนการที่จะฆ่าพวกเจ้านั้นเหมือนการบี้มด พี่ใหญ่พวกข้าผิดไปแล้ว อ้าพวกเราเป็นพี่น้องกันอย่าทะเลาะกันเลยพวกข้านั้นจะเชื่อฟังท่านพี่แล้ว
วิธีการชักชวนของเสือโคร่งนั้นพิเศษจริงๆ
บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับประเพณีของที่นี่ละมั้งเสือโคร่งตัวนี้โง่เง่านิดหน่อยแต่ไม่โง่จนคิดอะไรไม่ออกเลย นายท่านนี่คือน้องชายทั้งสองของข้าเสือเลือดกับเสือดำจากนี้ต่อไปพวกข้าทั้งสามคนจะถวายชีวิตเพื่อท่าน ด้วยใบหน้าขาวๆเล็กๆของเขานี่คือเจ้านายของพวกเราจริงๆงั้นเหรอถ้าไม่ใช่พี่ใหญ่ข้าคงจะตีเขาตายไปนานแล้ว พวกเจ้านั้นกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน ไม่เป็นไรเสือโคร่งเจ้านั้นอย่าทำให้ข้าผิดหวังละ เรือประจันบ้านหมาป่าจงเปลี่ยนไปเป็นเรือพิฆาตแม่เหล็กแล้วเล็งปืนใหญ่ไปที่เป้าหมายและปล่อยพลังที่ชาร์จเอาไว้ออกไป อะไรกันนั่นคืออะไรดูเหมือนว่าจะเป็นอาวุธพิเศษที่สามารถบินได้ เดี๋ยวนะแสงสีส้มนั้นนั่นคืออะไร พลังการทำลายล้างน่ากลัวอะไรขนาดนี้โอ้พระเจ้าถ้าปืนนั้นเล็งไปที่กลุ่มทหารรับจ้างฉลามเสือของพวกเราข้าเกรงว่าคงได้หายไปกันหมดแน่พวกเราเกือบตกอยู่ในอันตรายโชคดีที่พี่ใหญ่ชักชวนพวกเราก่อนไม่เช่นนั้นพวกเราได้ไปเที่ยวเล่นสวรรค์แน่ ตอนนี้พวกเจ้าก็รู้แล้วว่านายท่านนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดรีบไปคำนับนายท่านกัน เสือเลือดคำนับนายท่านข้าขอตายเพื่อนายท่านเสือดำคำนับนายท่านข้าขอตายเพื่อนายท่าน
เจ้านายของพวกเรานั้นคำนับเด็กน้อยคนนี้เป็นนายท่านพวกเรานั้นควรทำเช่นไรดีข้านั้นจะทำอะไรได้อีกหรือเจ้านั้นคิดที่จะออกจากกลุ่มทหารรับจ้างฉลามเสืองั้นเหรอเจ้าไม่รู้หรือว่าวิธีการของนายท่านเสือโคร่งนั้นโหดร้ายแค่ไหน ข้าขอติดตามนายท่านไปด้วย พวกเราทั้งหมดขอคำนับนายท่าน มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถปราบกองทัพฉลามเสือได้ทั้งหมด เรื่องนี้จะต้องทำให้อาณาจักรจงหลิงปวดหัวแน่ถึงจะเป็นนิยายก็ไม่กล้าเขียนเรื่องนี้ลงไปหรอก
I've been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously, so I don't repeat history.